ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่อง แร้ง E ผู้ถูกทิ้ง เฮ้ยเอ้ยอะไรวะเอ้ย เฮ้อทำไมถึงได้เป็นแบบนี้ล่ะฉันเป็นแค่เด็กนักเรียนธรรมดาเองนะ เฮ้ยเป็นแค่ตัวประกอบทั่วไปแค่นั้นเองโถ่เว้ย เฮ้ยยายเทพธิดานั่นเฮ้ย ย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้ใช่แล้วค่ะคนที่อัญเชิญพวกท่านมาก็คือดิฉันเทพธิดาวิซิตเองค่ะการที่จู่ๆก็มาอยู่ที่ต่างโลกแบบนี้ดิฉันก็ได้เข้าใจดีค่ะว่าพวกคุณก็คงจะสับสนกันค่ะยังไงก็ตามพวกคุณนั้นก็คือบุคคลพิเศษพวกคุณก็คือผู้ถูกเรียกค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะพวกคุณนั้นคือเหล่าผู้กล้าค่ะเฮียอีนั่นมันพูดอะไรวะ แต่ก่อนหน้านั้นดิฉันก็อยากจะให้พวกคุณเช็ค skill ของคุณก่อนและดิฉันก็มีข่าวร้ายที่จะต้องแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ คุณมิโมริโทกะสินะคะคุณจะถูกกำจัดค่ะ อะว่าไงนะ เฮียอีเทพธิดานั่นมันพูดอะไรวะ ไม่เข้าใจเหรอคะเหตุผลที่ดิฉันได้อัญเชิญคุณมาโลกนี้ก็เพื่อให้มาเป็นผู้กล้าที่คอยจัดการกับเจ้ามารค่ะ แต่มีเพียงคุณเท่านั้นที่มี skill อยู่ที่ E และนั่นแหละคือ rank ที่ต่ำที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ตัวคุณก็อาจจะกลายเป็นตัวถ่วงให้แก่เหล่าผู้กล้าที่มี skill ระดับสูงได้ค่ะพวกเราจึงรู้สึกแย่กับเรื่องนี้มากค่ะ ดังนั้นเพื่อผลประโยชน์ของทุกคนได้โปรดลบตัวตนของคุณออกไปจากกลุ่มนี้แต่โดยดีด้วยค่ะ นี่มันอะไรไม่เห็นจะเข้าใจเลย น้อย เดี๋ยวก่อนสิครับ ผมรู้ว่าผมอาจจะเป็นคนที่ถูกคนในชั้นทิ้งและผมก็รู้ว่าผมนั้นไม่ใช่ตัวละครหลักแต่แล้วคุณก็ได้อัญเชิญคนทั้งห้องมาที่นี่แล้วทีนี้ก็จะมาตัดสินตามใจว่าจะกำจัดผมทิ้งเนี่ยนะนี่มันละเหลวไหลสิ้นดี นี่ก็หมายความว่าทุกคนก็มีชะตากรรมแบบนี้พอถึงเวลาคุณก็จะไม่ต้องการพวกนั้นแล้ว แล้วก็จะกำจัดพวกนั้นทิ้งเหมือนกัน ไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกว่า ฉันไม่ใช่แรงอีสักหน่อย ส่วนฉันก็ดีแรงเว้ยเก็บไปเก็บไป ชีวิตดีๆของผู้กล้างั้นเหรอถ้าเรากลับไปก็คงจะดีกว่านี้นะเฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้มันพูดอะไรกันน่ะเดี๋ยวก่อนสินะนี่เล่นปฏิบัติกับฉันราวกับว่าฉันไม่มีตัวตนอยู่ที่นี่อีกแล้วเลยงั้นเหรอ แต่เดี๋ยวก่อนสิคะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆมิโมริคุงเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของพวกเรานะคะ โอ้ท่านผู้กล้า S rank คุณเซอร์เกิลอายากาสินะคะคุณก็คงจะเป็นคนที่รวมคนในชั้นเรียนเข้าไว้ด้วยกัน ดิฉันหวังว่าคนที่ฉลาดอย่างคุณจะเข้าใจถึงความสำคัญที่ดิฉันได้ตัดสินใจไปนะคะ อะมิโมริคุงเขาไม่ได้อยากจะเป็น E rank สักหน่อยนี่คะ โอ้เถียงเขาไปสาวสวย เฮ้อเฮ้อใช่แล้ว ถ้าสมาชิกกรรมการของชั้นเรียนอย่างโซโกพูดแล้วก็ทุกคนจะต้องฟังแน่ ฮ่าฮ่ารอดแล้วตู พวกเรายอมรับไม่ได้หรอกค่ะใช่ไหมทุกคน ป๊าบเขาให้ล่วงลงไปซะอีหนู ฮ่าฮ่าทำอะไร ค่ะนี่คือสิ่งที่ดิฉันหมายถึง แค่เพราะว่าอีแรงมีตัวตนอยู่ ก็ทำให้ผู้กล้าเอสแรงของพวกเราได้หลงผิดไปเสียแล้วค่ะร้องไห้ออกมาซะอีดอกได้ตุ๊กตาทองไปเลย ได้โปรดหยุดเห็นแก่ตัวและขอยอมรับชะตากรรมของคุณเสียเถอะค่ะฮะโซโกะคุณโซโกะ เป็นอะไรไหมนี่ เฮ้ยเป็นอะไรไหม แกอย่ามาใช้ประโยชน์จากความสับสนมาแตะต้องตัวเธอนะเว้ย เฮ้ยไอวิตฐาน อะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าพวกนั้นกัน ทำไมพวกนี้มันถึงพยายามปิดกั้นเส้นทาง แต่แล้วโซโกะจังน่าสงสารจัง เฮ้ยแกออกห่างจากตัวเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ นะแล้วชีวิตของฉันล่ะ ใช่ใช่พวกเราไม่ต้องการมิโมริกำจัดมันทิ้งซะ เฮ้ยตัวแกมีแต่จะต้องสร้างความวุ่นวายให้กับคนอื่นเท่านั้นใช่แล้วกำจัดมันทิ้งไปซะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ใช่ว่าพวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันหรือไง เฮ้ยยอมรับเถอะว่าแกมันเป็นตัวถ่วง ยอมออกไปให้พ้นสายตาของพวกเราดีกว่านะ ไปกันเถอะท่านพี่ นั่นสิไร้สาระจริงๆ เฮ้อเฮ้อเอาละในเมื่อทุกคนเห็นด้วย มิโมริความตายต้องการจากทุกคน คุณจะถูกกำจัดทิ้งค่ะ ว่าอะไรนะ ไม่มีทาง ไอ้พวกเวร พวกนั้นมันไม่คิดจะห้ามเลย การตายของคุณจะไม่เสียเปล่าค่ะ การตัดสินใจของทุกคนนั้นคือ ประสบการณ์ครั้งนี้มันก็จะกลายเป็นสิ่งที่คอยเยียวยาหัวใจของคุณเองค่ะ มีอะไรอยากจะพูดสั่งเสียไหมคะ น้อยไอ้เจ้าพวกนี้การปฏิเสธการมีตัวตนของฉัน พวกแกทุกคนมันชั่ว กับคนพวกนี้น้ำตาไหลไปก็ไร้ประโยชน์ น้อยฉันจะ ร้องไห้ก็ได้นะคะโปรดภูมิใจกับมันเถอะค่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่น่าอับอายหรอกนะคะ ให้เราสวดภาวนาให้นะคะ ขอให้คุณหลับอย่างสงบ หุบปากไปเลยไปลงนรกซะไป อย่าเทพธิดาควายเอ้ย อีควายเอ้ย อีเฮงซวย ฮีฮี อะที่ที่ไหน เรายังไม่ตายเหรอวะเนี่ย ทำไมมันมืดจัง ฉันควรจะทำยังไงดีฉันควรจะไปที่ไหนดี เออใช่ skill นั่นไง ในตอนที่เรามาในโลกนี้ยายเทพธิดาเฮงซวยนั่นมาได้บอกกับเราว่าพวกเราทุกคนได้รับ unique skill กันทุกคน แล้วก็เช็คมันยังไงนะถ้าจำไม่ผิดแบบนี้ใช่ไหม status open โอ้มีอะไรขึ้นมาด้วย ฮ่าฮ่าอะไรกันล่ะเนี่ย ยังกับเกมแน่ ฮะเหี้ยอะไรวะตายแน่ตัวเหี้ยอะไรวะ ฉันจะตายงั้นเหรอ ฉันจะต้องตายที่นี่งั้นเหรอ เฮ้ยทางออกอยู่ไหน คนนี่ใช่สิมันต้องมีคนอื่นที่ถูกจำกัด แล้วมาอยู่ที่นี่แล้วถ้าเราไปจับกลุ่มได้ร่วมมือกันแล้วก็ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย อาจารย์ผีหลอกถูกฆ่าไปแล้วการกำจัดทิ้งมันหมายความว่าถูกทิ้งอยู่ในที่ไม่มีทางออกงั้นเหรอฉันตายแน่ฉันตายแน่ ใช่ใช่เอ้ยใช่ใช่ใช่แล้วฉันมี skill นี่ฉันใช้ skill ของฉันได้นี่ ยังไงฉันก็เป็นผู้กล้านะถึงจะเป็นแค่ rank E คนเดียวก็เถอะ status ปะฉันมี skill อะไรบ้างปะเนี่ย unique skill สภาวะผิดปกติอัมพาตเลเวล1หลับไหลเลเวล1พิษเลเวล1ฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ย ผู้กล้าเขาเคลียร์เกมด้วยการหลับไหลอัมพาตและพิษกันงั้นเหรอฟ้า นี่มันคือเหตุผลที่ยายนั่นกำจัดฉันทิ้งสินะ เพราะว่าฉันไม่มีประโยชน์นี่เองเป็นเพราะว่าคลาสของฉันมีแต่ skill กากๆสินะ ถ้ายังไงฉันก็จะต้องตายอยู่แล้วฉันก็จะขอสู้ให้ถึงที่สุดแล้วกันเอานี่ไปแดกซะฝ่ามืออรหันต์ skill อัมพาต ได้ผลหรือเปล่า นะนี่มัน ได้ผลงั้นเหรอ เพราะว่ามันเหมือนกับเกมดังนั้นฉันจึงคิดอยู่ว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นอัมพาตเลเวล1ถ้าฉันสามารถใช้สิ่งนี้ได้จริงๆถ้ามันได้ผลจริงๆแล้วก็ ในการประลอง1 ต่อ 1นั้นและอยู่ในพื้นที่แคบๆและมีเวลาที่ไม่จำกัดตราบใดที่มีเงื่อนไขแบบนั้น มันก็อาจจะไม่กระจอกก็ได้พระพิษเว้ยมันได้ผลจริงๆด้วยเฮ้อเฮ้อ ผลของอัมพาตมันอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะแล้วพิษละมันแข็งแกร่งแค่ไหนพวกมันมีเงื่อนไขในการใช้หรือเปล่า ฉันต้องทำความเข้าใจกับ skill พวกนี้ให้หมด ต้องขอบคุณยายเทพธิดาเฮงซวยนั่นที่ทำให้ฉันมีเวลาเยอะแยะละนะ เฮ้อเฮ้อจนกว่าแกจะตายฉันจะคอยจับตาดูแกอยู่แบบนี้นี่แหละ ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วกว่ามันจะตายอย่างสมบูรณ์เหรอ ถ้าบ้านเมืองสงบสุขแล้วก็ skill นี้มันก็ไร้ประโยชน์แน่นอน ฉัน level up งั้นเหรอ ฉันก็ควรจะพอใจกับมันหรือเปล่า ฉันต้องตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยซะแล้ว โทกะมิโมริ level up จาก1ขึ้นไปที่ 258 ปาดโทหลายแท้ เฮ้ยฉันขอยืมผ้าคลุมของนายหน่อยนะ นายก็ถูกกำจัดด้วยงั้นเหรอ ฉันไม่สัญญาว่าจะล้างแค้นให้นายหรอกนะ แต่ฉันจะมีชีวิตอยู่จนกว่าฉันจะได้ซัดหน้ายายเทพธิดาเฮงซวยนั่น กับมือฉันเอง ถ้าเจอกันครั้งหน้าแล้วก็จะโอบะบะซะเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า